กาเพราะได้ มีพลังงาสู่พระหาสู่พระกกุสันดาพระเป็นเจ้าโกนากมนะพระเป็นเจ้ากัสสปะพระเป็นเจ้าโคตมะพระเป็นเจ้าอริยเมตเต ตั้งหาสู่หาป้าในปอปังปังมาในโลกาสัมปังเยาในหลักทาเขายามเดี๋ยวในเป็นหลักทาพระต่อเป็นเจ้าโคตมะเฮาในก็พระเป็นเจ้าโคตมะเฮาในก็ง่ายง่ายเพียรทำสร้างบารมีมา เออเต้เต้ว่าว่าเต็มหึงเต็มมึนเออเป็นเมื่อยามนั้นเมื่อเป็นเป็นเจ้าพระเป็นคนยิ่งอ่ะพระต่อเป็นเจ้านะเออแต่เพื่อบารมีจัดยังหนุ่มนั่นเป็นคนยิ่งนั่นก็เออเต็มสร้างบารมีมาที่เต็มซ้ำจากกันเดินมาจะได้เป็นคนใจสร้างบารมีมาเจวนางสิริสุทธานีอยู่ในเมืองปาราณสีได้ตั้งน้ำมันพักกาด ปันพระเป็นเจ้ากรณะที่เกี่ยวกับลามยามนั้นสุดต้องเป็นเจ้าพระหมู่มองอธิษฐานได้เป็นเจ้าพระนะพระมาทับสร้างบารมีมาที่ปี กูจัดกูปันต่อฮอดเกิดจากหนึ่งมาเกิดเป็นมาตุทลากุมาราได้เจเมคำนั่งสมุทรลาคือสัมพอกะลงในโกกาหาปากตายเป็นมดคือสองคือสองพ่อพ่อเมลูกในอ่อนเอาแม่ลุยคำน้ำในเจ็ดวันเจ็ดคืนกับเจ้าที่ปากน้ำเสียวสุดต้องเป็นเจ้าพระ ตั้งแต่นั้นมาในเปียติเอ่อ มโนปรารถนาในเรื่องอยู่เกาอาสังเกาอาสังขยะวจีปรารถนาเจ็ดอสังขยะต่อฮอดมาเป็น เจ้าสุเมธานอนล่มกายตามโคเสียแล้วมโหมยาพระเป็นเจ้าที่แก่กลามาเมืองมายามนั้นนั่นมโหมยาพระเป็นเจ้าที่แก่กลามาเมืองได้เป็นเจ้าสุเมธานอนล่มกายตามโคตางนางสุ เอ่อสุวรรณีนั่นอธิษฐานนางสุนางผู้ภาวดีนั่นอธิษฐานเป็นเจ้าพระเนี่ยพระเป็นเจ้าจากบันเกิดที่ว่าเอาในโตกาวันตาเมื่อนาเจ้ายาเซ สุเมธาในเมื่อนามาทางเสียสีอาสังขีไปแสนกับผาลุ่มลุ่มแต่ได้เป็นเจ้าพระสูหนึ่งแต่ได้มีชื่อว่าพระเป็นเจ้าโคตมะสัมมาสัมพุทธะแต่ได้ภูมิไรปรังห้องเสียงเป้ผีสูงผีหมันตั้งหากิเลสมานคันธมานมัจจุมานเทวพุทธมานอภิสังขารมานเสียวแต่ได้นั่งเนื้อปรังห้องเสียงสวดผีสางสัตว์คน อาสามันเจ้าที่ยาวถึงแปดสิบปีที่ได้แม่ตาปันสัตวาทั้งเสียงสี่สิบห้าวาเสียวแล้วก็เอาเข้าสู่ที่ปานกว่าที่ตั้งศาสนาไว้หาเห็นปีเมืองสวัสดิ์วิญญาสัตวาให้ฮอดที่ปานเออเนี่ยพระเป็นเจ้าเกียรติไว้เอามันเจ้าเพศทำสร้างบารมีมากูจัดกูปานมังจาได้เกิดเป็นคน มังจาได้เกิดเป็นสัตว์มาติ๊กๆนี่ก็ได้เกิดเป็นสัตว์ตัวผู้มาติ๊กๆได้เกิดเป็นผู้ใจมาสร้างบารมีมาต่อฮอด จอดถึงชาติหนึ่งได้เกิดมาเป็นเจ้าตีมีอำนาจกามชาติหนึ่งได้เกิดมาเป็นมหาชนะกะ มหาเจ้ามหาชนะกะนี่ก็เฮ้อสร้างความเมื่อแต่กลางน้ำชาติหนึ่งได้เกิดมาเป็นเจ้าสุวรรณเสียม ลุมลาปอกเนตาหมอตั้งสองชาติหนึ่งได้เกิดมาเป็นปุริตัดนักนากาชาติหนึ่งได้เกิดมาเป็นทุวิทุระปัณฑิตาชาติหนึ่งได้เกิดมาเป็น จันจันตากุมาราจารหนึ่งได้เกิดมาเป็นนาราตาขุนสางจารหนึ่งได้เกิดมาเป็นวิทุลาปณิตาจารหนึ่งได้มาเกิดมาเป็นเจ้าวิสันตราเจ้าวิสันตราตานจ้างผึกเกี่ยวงาเหลียงตันลูกยิงลูกใจตันลูกตันเมเหี่ยวซ้ำปิญจามหาปริจากาหาเมียวในซ้ำเฮนในสร้างแทงธนาปริจากาหึงเงินคำโคของหลูต้านหนังเสียหลายอังกาปริจากาหืออังกาเนื้อตัวโหเจอหลูต้านชีวิตาปริจากาจุนอาสาหลูต้านอ่ะมังจัดก็จุนปันเสือกินมังเจ้ามังจัดก็จุนปันพีลูพีพายกินจะเนอจุนอาสา แลกอสัพพิโยตยันมันง่ายๆเอาซ้ำ ในชีวิตาปริจากาพุทธาปริจากาตันลูกตันเมภริยาปิจาปริจากาในตันเมแทนจะได้เป็นเจ้าพระราชาปรมีมาติติตายอันเป็นเจ้าเจ้าวิสันตราเสียวก็เกิดเหนือจันฟ้า ตุสิตาได้อยู่สี่เฮงปีเมืองผีเอาก็เลยลงมากันนั่นคนผีคนสางคนอินคนพ้องผิดปังลงมาเอาปัญจวิโรกนะ ปัญจลักษณะหาเมียวจุนทนยอดจะมาปาปฏิสันติอยู่ในต้องนักสิริมหามายาเทวีที่เมืองกัปปิลวัตถุนั่นเมื่อยามนั้นคุณคำสุดถอธนาเป็นปออุปมันเจ้าเสียวนี่ก็การได้มามาอยู่ในต้องเมได้สิบเดินเสียวมือมันจะมาเข้าต้องนั่นนางเอ่อสิริมหามายานอนพันนั้นจ้างเปิดแก้วงาเลี้ยงเอาหมอหัวคำมากับหลวงตาเดียวนี่ก็มันเจ้าป้าสันตินางนั้นป้าสันติได้สิบเดือนได้เกิดพามาต้องเมตีสวนปั้นสาวผู้เย็นลงพินีวนที่เมืองอียาแถวกับไว้นั่นที่ลงพินีวนที่นั้นในเมื่อยามตาวันเต็งนั่นมันเจ้าได้เกิดมาเสียวนั่นก็หมอกบัวเจ็ดหลงมาห้าเอาในก็กันได้มาเลยหาวันในก็ต่างชื่อต่างเสียงว่าชิตตะและเจ้ากุมาราอันในต้านน้ำมันพันพระกาศเออสุดทองเต็มทนเที่ยวก็มันเจ้าก็อย่ามาจอมมันตันมาจอมปีเกิดมาได้เจ็บว่านั่นแม่เลยนอนแพ้กว่าเมตอสิริมหามายานี่มีนอนแพ้ตายกว่ายาวก็เกิดเป็นคนคนยิ่งก็เกิดเป็นคนใจเจ้าว่าสิริมหามายาเทวพุทธนั่นได้อยู่เหนือจันทร์ทุสิตา แต่ว่าถึงสาทุสิตาแล้วก็เอ่อรู้เป็นคนใจสัพพุริสะอยู่ที่นั่นมันเจ้าซ้ำอย่ามาจอมมันตันมาจอมปีต่อฮอดอาสาไปสิบหกปีคุณเอาคำสุดต่อธนาจะมาให้ก้อยรักภาคสองแห่งตลาดตั้งนั่งจะสอดตลาดอันเป็นลูกคุณเอาคำสุภาพพุทธาเสียวในในมาอยู่ห่มห้อมจอมกันหอหลงสามสองสุภาลำมาสู้ลำมาสามหลังเสียวขิงกัดขิงไม่ขิงผลมันเจ้าอยู่กัดกัดเย็นเย็นเอซีซีอยู่เสียวก็ได้เอาเรื่องไหนมีเมื่อหนึ่งวันหนึ่งไปหันนามมีขันคนเท่าคนผีนั่งผีมาผ่านหันที่สวนพันเสาเย็นหันคนเท่าหันคนเจ็บหันคนเป็นหันคนตายเที่ยวซ้ำซ้ำหัน ในสัมพันละหันอันเจ้าก็ยินสังเวกาตลาเสียวันนั้นซ้ำเจ้าหลาโหลาก็มาเกิดมาเดินยับแต่ตั้งในอุ้มในหอบมันเจ้าก็มาจุนลูกจุนเมจุนหัวลงสามสองในแล้วออกแต่ตอนทับยังมาตินขึ้นนั่นจุนลูกจุนเมผู้สังคมเปิงเสียวกันนั้นมาจากเจ้าไอ้ซานนั่นห่างเฮียนมาเสียวเจ้าตุหล่อเดป้าคนผีสิงเจ้าในมันโยกปฏิมาในคำเออพากำเปียงเบี้ยงเยาบินกันลงดีหิมผังน้ำอันนอมานั่นบินกันลงในผังน้ำอันนอมามันเจ้าก็มาตัดคนโนคำมันเจ้าอธิษฐานเออพวกก็จะได้เป็นเจ้าพระนามมันมันในก็เออคนโนคำขออย่าเป็นต้นบินขุนอินชิกาอย่ามาเอาปั้นคำมาหับ